สวัสดีครับพี่น้อง พามาเบิ่งความงามขององค์พระธาตุเจดีย์ศรีสุราษฎร์นะครับ อยู่ที่วัดศรีสุราษฎร์นะครับ ที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์นะครับ จังหวัดมหาสารคามของเฮานะครับ พี่น้อง พาไปเบิ่งความสวยสดงดงามข้างในเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับ ขององค์พระธาตุนะครับ งามพี่น้องงาม เพิ่งเคยมาครั้งแรกเด้อครับนี่ พระธาตุเจดีย์ศรีสุราษฎร์นะครับ อยู่ที่ อย่างที่บอกไปนะครับ ที่อยู่ยางศรีสุราษฎร์นะครับ สารคามบ้านเฮานี่แหละครับเนาะ อันนี้เป็นองค์พระเจดีย์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นพุทธประวัติต่างๆ นะพี่น้อง นี่นะครับ ความสวยสดงดงาม มื้อนี้แดดบ่อันนี้ปานใดนะครับ เบิ่งอันนี้น่าจะเป็นองค์อันแบบเศียรของโตของพญานาคนะครับ นี่เป็นบริเวณรอบๆ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านข้าง เพิ่นบ่ได้เปิดให้ขึ้นบ่ครับนี่เนาะ เฮาก็เบิ่งรอบๆ ไปเนาะครับเนาะ นี่ เบิ่งพี่น้อง จะเป็นแบบเป็นวัดป่านะครับ นี่พี่น้อง นี่เป็นทาง นี่ทางเข้ามานะครับ นี่เป็นชื่อป้ายวัด อันนี้ก็จะเป็นองค์พระธาตุนะครับ พี่น้องเบิ่งด้านนี้ ที่ฝาไหมครับ ทางนั้นก็จะเป็นอันข้างในวัดมั้งครับเนาะ ใหญ่อยู่เด้ครับพี่น้องเด้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ ก้อนขี้ฝ้า งามเลยเนาะครับเบิ่ง อันนี้ให้พาย่างเบิ่งรอบๆ นะครับพี่น้อง นี่ นี่ นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งด้านข้างนะครับ เพิ่นเฮ็ดได้สวยงามเลยพี่น้องเบิ่ง อันนี้ทางอีกทางหนึ่งเนาะนี่ เบิ่งรับกับขี้ฝ้าพอดีเลยครับ คือสรวงสวรรค์นี่ครับ เนาะ เดี๋ยวพาย่างรอบๆ เลยพี่น้องนี่ คือทางพุ้นเป็นศาลาเพิ่นเนาะครับ ทางพุ้น เงียบสงบพี่น้อง สะอาดสะอ้านพร้อมเด้ นี่เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ว่าเพิ่นสิมีงานบ่ครับนั่น คือจั่งใดนี่ เห็นมีป้ายเนาะ นี่ อันนี้อีกบริเวณด้านหนึ่งครับ เพิ่นเป็นอัน เป็นที่ปฏิบัติธรรมบ่ครับเนาะ เนาะครับพี่น้อง ความสวยงาม มีสี่ด้าน ทางขึ้นมีสี่ด้านพี่น้อง พระธาตุเจดีย์ศรีสุราษฎร์นะครับ เป็นลักษณะของมัน นี่เป็นสีขาวแล้วก็ตัดด้วยสีทองนะครับ ทางขึ้นมีอยู่สี่ด้านนะครับ เบิ่งพี่น้อง เพิ่นมีงานหยังพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ จะเป็นทอดกฐิน กฐินสามัคคีพี่น้อง กฐินสามัคคี ป่าศิลา วันที่ 10 อ๋อ เดือนตุลา 11 12 ที่ผ่านมา เอา ผ่านมาแล้วบ่ครับ อ๋อ ผ่านมาแล้วเด้อนั่น บ่ได้มาเนาะพี่น้อง บ่ฮู้นะครับ อีกด้านหนึ่ง จุดอันนี้เพิ่นก็สิเป็นอันพระธาตุนี่แหละครับ อันนี้เพิ่นก็สิเป็นแบบศาลาแบบเหมือนปฏิบัติธรรมจั่งซี้ล่ะ ในบริเวณวัดป่าเพิ่นเนาะ ก็สิมีเวลามีการมีงานจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็สิจัดจั่งซี้ล่ะเนาะครับ เพิ่นเพิ่งทอดกฐินไปที่ผ่านมา บ่ฮู้จัก ว่าซั่นแม่นได้มาเนาะครับ ก่อนหน้านี้ อันนี้เป็นทางขึ้นอีกด้านหนึ่งพี่น้อง เนี่ย ก็บริเวณที่เฮาเข้ามาล่ะครับพี่น้อง ทางพุ้นเนาะ พุ้น ศาลาเพิ่น บ่น่าสิมีหยังแล้วเด้ข้างในเนาะครับ ฟ้าทางนี้สวยเด้พี่น้องพี่ เนาะ พากลับคืนเบิ่งทางพุ้น เบิ่งเพิ่นมีหยังบ่ กาก็หลาย นี่จะเป็นศาลา ศาลาเอิ้นอะไร ศาลาการเปรียญบ่ นี่เนาะครับ โอ้ สะอาดเด้พี่น้องเนาะ ร่มรื่นสะอาด อันนี้ก็สิเงียบ เงียบสมแบบเป็นวัดป่าอยู่ครับ เนี่ย เฮ้ย อันนั้นวะ อะไรน่ะ เป็นสถานที่เนี่ยปฏิบัติธรรมนะครับ เฮาก็กลับมาที่พระธาตุคือเก่าครับ อาจสิบ่ได้มีหยังหลายเด้อพี่น้องเนาะ พามาเบิ่งความแบบสงบร่มรื่น เพิ่นน่าสิมีช่วงเวลามีงานจั่งซี้เนาะ งานพระธาตุจั่งซี้แหมครับ ประมาณแบบ คือแบบพระธาตุนาดูนจั่งซี้แหมครับ เนาะ เนี่ย ถ้าฟ้ามันสิมีสีฟ้านะ มันสิสวยนะพี่น้อง ถ้าเกิดมีแต่ขี้ฝ้าก็ มันก็คือแบบอากาศอึมครึมเนาะ จั่งซี้แหม ครับ ประมาณนี้แหละครับ เพิ่นบ่ได้เปิดให้ขึ้น น่าสิเป็นช่วงเวลาแบบมันมีการมีงานจั่งซี้ล่ะครับ จั่งสิได้ขึ้นไปกราบไหว้หรือจั่งใดเนาะครับ มันก็เลยอยู่ในหมู่บ้านออกมาหน่อยนึงเนาะครับ เนี่ย ถ้าเป็นสิมีฟ้านำ โอ้ย คือสรวงสวรรค์พี่น้องเอ้ย เมฆพุ้น ที่ฟ้าลอยทวนๆ เบิ่งภาพมุมไกลๆ เบิ่งพี่น้อง สิเห็นแบบภาพทั้งหมดไหมครับ ภาพแบบกว้างๆ เนาะ นี่ครับ นี่ มาพี่น้องมา นี่ นี่เนาะครับ นี่คันสีฟ้าตัดสลับกับอันก้อนเมฆนี่ งามเลยครับ มาพี่น้อง เฮาก็สิบ่ได้มาโดนดอกครับนี่ เฮาก็สิเป็นสีหิวเลยพี่น้อง ได้ตำปลามา บ่ทันได้กินอยู่ครับ นี่ เบิ่งภาพ เนี่ย ก่อนสิเมือนะครับ ให้เบิ่งภาพรวมทั้งหมดพี่น้อง รวมใน ไปจักหน่อยเฮาก็สิได้โง่ขึ้นตาวล่ะพี่น้อง ผมว่ามันน่าสิเป็นช่วงแบบว่าเขาเจ้ามีงานเด้อเนาะครับ จั่งสิมีการอึกทึกครึกโครมแหน่จั่งซี้แหมครับเนาะ เดี๋ยวผมมาให้เบิ่งทางหน้า ตอนที่เริ่มต้นคลิปไปเนาะครับพี่น้อง เนี่ย คันมองในมุมนี้มันสิแบบรับกับแสงสิแหม สิสวยพี่น้อง นี่ นี่ เนี่ยเนาะ สวยนะพี่น้อง อธิษฐานเอาเนาะครับเนาะ ขอให้โชคให้หมาน ให้มั่งให้มี ให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จเนาะครับ เฮงๆ ปังๆ ทั้งคลิปนี้ก็อาจสิบ่ได้มีหยังหลาย แต่ว่าก็ขอพรองค์พระธาตุนะครับ ศรีสุราษฎร์นะครับ ให้ยอดวิว มีคนติดตาม มีคนกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ปังๆ นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ